ค่ะสวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนนะคะวันนี้วิชาภาษาไทยนะคะในระดับชั้นป .4 นะคะเรื่องการแต่งกลอนสี่นะคะวันนี้คุณครูมีแบบทดสอบมาให้นักเรียนทำ10 ข้อนะคะให้นักเรียนทำใส่ลงในหนังสือแบบฝึกหัดเลยนะคะในหน้า ที่ 86 นะคะ86 กับ 87 นะคะ86 กับ 87 นะหน้านี้นะคะคุณครูมีคะแนนให้ด้วยนะคะ10 ข้อนะคะเรามาเริ่มดูกันเลยนะคะข้อที่ 1 ถึงข้อที่ 3 นะคะให้นักเรียนพิจารณาคำประพันธ์ที่กำหนดให้นะคะแล้วเติมลงในช่องว่างให้ได้ความหมายสมบูรณ์ถูกต้องตามหลักลักษณะกลอนสี่นะคะ ท้องฟ้าแสนงามสีอะไรเอ่ยสดใสนะคะข้อ 2 เติมคำว่าอะไรก้อนใหญ่ปล่อยไปตามลมนะคะข้อ 1ตอบฟ้าครามอลามน้ำเงินนักเรียนเลือกให้ถูกนะคะข้อ 2 เมฆเมฆฝนเมฆขาวพายุนะคะข้อ 3 ลมฟ้า นภาตะวันนะคะนักเรียนเลือกให้ถูกนะคะทำลงไปในแบบฝึกหัดเลยนะคะต่อไปข้อที่ 4 นะคะ4 ถึง 6 นะคะให้นักเรียนพิจารณาคำประพันธ์ที่กำหนดให้นะคะเติมลงในช่องว่างให้ได้ความหมายสมบูรณ์ถูกต้องตามลักษณะกลอนสี่นะคะ อยู่ในวัยเยาว์ ต้องเพียร อะไร นะคะหมายคุณครูอ่านผิดอยู่ในวัยอะไรต้องเพียรอะไรนะคะเติมใหญ่ภายหน้า เลี้ยงตนนะคะนักเรียนเติมคำว่าอะไร นะคะ ข้อ 1ตอบเด็กเล็กรุ่นเรียนนักเรียนเลือกอะไรข้อ 5ค้นคว้าเสาะหาศึกษาตำราข้อ 6พ่อแม่ปู่ย่าภาษาวิชานะคะนักเรียนเลือกให้ถูกนะคะ เลือกให้ถูกต่อไปข้อที่ 7นะคะ ข้อที่ 7นักเรียนเลือกคำประพันธ์เติมลงในช่องว่างให้ได้ความหมายถูกต้องสมบูรณ์ตามหลัก ลักษณะกรสี่นะคะพ่อแม่มีคุณค้ำจุนเรามาเราจะเติมคำอะไรนะคะคุณสัมผัสกับคำว่าจุนนะสระอุเหมือนกันอยู่ในมาตราแม่กลนะคะเพราะฉะนั้นคำสุดท้ายของวรรคที่ 2มาสัมผัสกับวรรคที่ 3ลงท้ายด้วยสระอาตรงนี้นะคะข้อไหนลงท้ายด้วยสระอามี2ข้อนักเรียนเลือกให้ถูกนะคะเลือกให้ถูกระหว่างข้อ3ข้อ 2กับข้อ 3นะคะ เลือกให้ถูกด้วยนะคะ ต่อไป ข้อที่ 8นะคะเลือกคำประพันธ์เติมลงในช่องว่างให้ได้ความหมายถูกต้องตามลักษณะกรสี่นะคะ ตามลักษณะกลอนสี่บ้านเมืองสะอาด สะอาดลงท้ายด้วยสระอาดอเด็กสะกดอยู่ในมาตราแม่กดนะคะ นักเรียนก็ต้องดูวรรคไหนที่ พยางค์ที่สอง ลงท้ายด้วยมาตราแม่กดผสมด้วยสระอานะคะมีชาติไทยเจริญช่วยกันรักษาปราศจากฝุ่น นะคะปัดกวาดเช็ดถูนักเรียนเลือกให้ถูกนะคะ ข้อ8แล้วต่อไปข้อ9นะคะ ข้อ9ถึงข้อ10ให้นักเรียนพิจารณาคำประพันธ์ที่กำหนดให้ เลือกคำประพันธ์เติมลงในช่องว่างให้ได้ความหมายถูกต้องสมบูรณ์ตามลักษณะกร4นะคะ ข้อ9เติมอะไรใช้สอยประหยัด เพราะฉะนั้น วรรคที่2คำที่2เป็นสระอ ยอยักษ์สะกดเพราะฉะนั้นวรรคแรกก็ลงท้ายด้วยสระอ ยอยักษ์สะกดนะคะมันมีอยู่ข้อเดียวแหละ นะคะ อันนี้ข้อ10วรรคที่2ตัวสุดท้ายคือผสมด้วยสระอะดอเด็กสะกดเพราะฉะนั้น วรรคที่3คำสุดท้ายก็ต้องเป็นสระอะและอยู่ในมาตราแม่กดนะคะ นักเรียนเลือกข้อไหนนะคะ เลือกข้อไหนข้อ10เลือกข้อไหน ดีเด่นเห็นชัดทำโดยเคร่งครัด เป็นคนซื่อสัตย์ รถไม่ติดขัดนะคะ นักเรียนอย่าลืมนะคะทำให้เสร็จนะคะทำให้เสร็จแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้คุณครูมีเฉลยหรือ เดี๋ยวคุณครูจะตรวจให้เลยนะคะจะตรวจให้เลยนักเรียนตอบทำมานะคะและอย่าลืมถ่ายรูปส่งคุณครูด้วยนะคะ แค่นี้นะคะนักเรียนทำให้ถูกต้องนะคะสวัสดีค่ะ